เริ่มแล้วครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในค่ำคืนของวันที่ 25 มกราคม 2564 ในค่ำคืนนี้วันจันทร์ที่ 25 อาจจะขอไปเวลาล่าช้าไปสักหน่อยหนึ่งก็ขอเจริญพร หลังจากเสร็จภารกิจ <coughs> ตอนเย็นสวดวาระ ที่ 4 ของการประกอบเรียนรู้การจัดยา ตอนนี้ก็เป็นการเกร็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรตอนที่ 175 และ 76ไม่รู้เดี๋ยวต้องเข้าไปดูใหม่นะในค่ำคืนนี้เอาที่ง่ายๆ ที่สามารถหยิบหามาใช้ในครัวเรือนได้ใครที่มีปัญหา สุขภาพเกี่ยวกับสายตาเนี่ยมีดอกดาวเรือง ซึ่งยี่ห้ออะไรก็ได้ดอกดาวเรืองมันมี 2-3 ชนิดเนี่ยโยม นะดอกดาวเรืองกับใบตำลึงนะ ดอกดาวเรืองกับใบตำลึงคืนนี้อาจจะมาช้าไปสักหน่อยแต่ว่า ก็ ให้โยมจะได้สาระดีๆนะเจริญพรโยมเล็กมวยไทยนะทุกๆคนชัยเทียนนภาเจริญธรรมจะเจริญพรทุกๆท่านทุกๆคน ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในค่ำคืนนี้ ก็ต้อง ขออภัยเป็นอย่างยิ่งที่มาล่าช้านะจ๊ะ มาล่าช้า การใช้สมุนไพรในค่ำคืนนี้ ก็จะใช้เกี่ยวกับ ใบตำลึงเนี่ยใบตำลึงซึ่งมีอยู่ในบ้านเราอยู่ ริมรั้วในครัวเรือนในตลาดแต่ว่าขอเป็นใบตำลึงที่มี สด ไม่เอาที่มีสารเคมีนะไม่เอาที่มีสารเคมี สามารถที่จะ หามาใช้ได้เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาดังต่อไปนี้ก็คือ 1มีปัญหาเกี่ยวกับตาที่มีอาการฝ้าฟางมีอาการ เป็นตาต้อก็ดีมีอาการตื่นฝ้ามัวมั่งนะเคืองตามั่งน้ำตาไหลผิดปกติบ้างลองใช้สูตรนี้นะจ๊ะโยม ลองใช้สูตรนี้ในการดูแลสุขภาพจดว่าโยมมีอะไรบ้าง 1ก็คือ ใบตำลึงนะจ๊ะใบตำลึงใครที่ไม่รู้จักใบตำลึงก็ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะจ๊ะโยมหาใบตำลึงไว้ ใบตำลึงสดๆที่อยู่ข้างบ้านเก็บมาปริมาณทั้งหมดก็คือ1กำมือของเรา นะโยมเจริญพรโยมวิไลวันโยมชี โยมสวรัตน์นะจ๊ะทุกคนกินข้าวแล้วแป้งน้อยนวลนะจ๊ะเจริญพรทุกท่านเลยนะจ๊ะทุ่มเกือบครึ่งแล้วนะจ๊ะ ใบตำลึงเนี่ยใบตำลึงสดๆมองไม่เห็นหน้าใช่ไหมมืดใช่ไหม เดี๋ยวก็ไปไฟมันก็ได้นะ ใบตำไม่ต้องเอานะใบตำลึงนะจ๊ะ
ไม่ต้อง
ใบตำลึงสดๆ1กำมือ ใบตำลึงสดๆ1กำมือ บวกกับ ฝั่งนี้สว่างมั้ง
สว่างหน่อยครับ
บวกกับนี่ใบตำ ดอกดาวเรือง เห็นไหม นี่ดอกดาวเรือง โยมคงจะเห็นนะจ๊ะใครไม่เห็นบ้าง นี่ ใบตำลึงสดๆหยิบมาหนึ่งกำมือของเรานะโยม เนี่ย หยิบมาล้างให้สะอาดเมื่อล้างให้สะอาดเสร็จเรียบร้อยก็นำไปใส่ภาชนะก็คือหม้อ ใบตำลึงสดหนึ่งกำมือนะจ๊ะใบตำลึงสดหนึ่งกำมือ บวกกับดอกดาวเรืองเนี่ยดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองที่ปลูกตามบ้านนะดึงมาแล้วก็ดึงก้าน ออกปีบออกมาจากช่อให้มาเรียบร้อยเนี่ย หนึ่งกำมือเนี่ย แล้วก็นำ ไปรวมในหม้อมีสองอย่างใบตำลึงสดหนึ่งกำมือ ดอกดาวเรืองสดหนึ่งกำมือรวมทั้งหมดสองกำมือต้มน้ำ2 ลิตรให้เดือด ต้มน้ำ2 ลิตรให้เดือดจากเจริญพรก้านทวีพงศ์สุนีเจริญพรเอาไม่ทำงานในวันนี้ยันยาว่องไวมืดแต่เสียงชัดค่ะอย่ามืดนะคะมืดทั่วประเทศเลยค่ะชั่วโมงนี้นะคะ มืดทั่วประเทศเลยค่ะ มืดทั่วประเทศเลย ไม่ได้มืดเฉพาะหลังสวนชุมพรอย่างเดียวนะมืดทั่วประเทศมืดทั่วโลกนะคะเวลานี้จ้ากินข้าวกินน้ำยังก้านทวีพงศ์สุนีกินข้าวหรือยังคะอยู่กันไหนกันล่ะกันชิรา วรลักษณ์จ้า อย่าเขียนภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกนะจ๊ะทุกๆคนนะจ๊ะที่เข้ามาให้ ติดตามรับชมรับฟังก็คือเมื่อได้สมุนไพรทั้งสองอย่างแล้ว ต้มกับน้ำ2 ลิตรให้เดือดประมาณ ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นก็กรองเอาแต่น้ำไว้ เฉลิมพรเจริญพรจ้าเจริญพร สมใจเจริญพรจ้า ต้มน้ำ2 ลิตรได้เดือดกรองเอาแต่น้ำไว้รับประทานตื่นนอนตอนเช้า1แก้วกาแฟตื่นนอนตอนเช้า1แก้วกาแฟตอนเย็น1แก้วกาแฟกินเช้าเย็นน้ำที่เหลือก็อุ่นไว้ถ้าหมดแล้วก็ทำกินใหม่ได้เดี๋ยวก็ช้าถูกอย่างเนี้ยใครที่มีปัญหาเรื่องตา รับประกันโยมกินได้สักเดือน2 เดือนนะตาที่มีปัญหานะยกเว้นตาบอดห้ามกิน นะยกเว้นคนตาบอดห้ามกินจ้าเจริญพรโยมก้าวคณาทิพย์ อะไรอีกNH อ่านไม่ออกนะจ๊ะโยมเจริญพรนะจ๊ะ รังสฤษ ศรีวิสุทธิ์จ้ะเจริญพรนะจ๊ะ อาจจะมาช้าแต่ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ112ท่านเจริญพรทุกท่านนะจ๊ะที่รับชมรับฟัง การเรียนรู้ดูแลสุขภาพในค่ำคืนนี้กับปรัชญาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์นี้เป็นการถ่ายทอดเป็นการเรียนรู้เป็นการ ใช้ยาอย่างถูกต้องถูกวิธีก็คือการใช้ยาเพื่อดูแลสุขภาพ บางคนมีปัญหาทำงานหน้าคอมพิวเตอร์บางคนมีปัญหาตอนขับรถบางคนมีปัญหาตอนตื่นนอนขึ้นมาเหมือนมีเส้นใหญ่ๆมีเมล็ดทรายอยู่ในป่าในตาจ้าเล็กจ้าได้เลยจ้าเจริญพรจ้าทุกๆคนนะจ้าสุนีรอดภัยอยู่ลำลูกกาปทุมธานีเจริญพรค่ะ จ้านาดลกินข้าวกันนะจ้า ก็คือจะไม่ได้ว่า คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตาเช่น ตื่นเช้าขึ้นมาพร่ามัวเป็นเม็ดในเคืองตามั่งหลายๆอาการคือพูดง่ายๆสรุปง่ายๆ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับตา ให้ใช้สมุนไพรสองอย่างนี้ต้มน้ำ2 ลิตรคือ1ใบตำลึง1กำมือสด2ดอกดาวเรืองสดที่ปลูกตามบ้านไม่เอาที่ขายในตลาดนะจ๊ะอันตรายก็คือใช้2อย่างนี้ อย่างละ1กำมือต้มน้ำ2 ลิตร ต้มน้ำ2 ลิตรประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นก็กรองแต่น้ำไว้ รับประทานตอนเช้า1แก้วกาแฟตอนเย็น1แก้วกาแฟ อุ่นทุกวันเมื่อหมดแล้วก็ทำกินอีกประมาณสักเดือน2 เดือนโยมที่มีปัญหาเรื่องตาก็จะดีนะจ๊ะนี่คือการแก้ปัญหาเรื่องตาและคณะพรเจริญพรจ้า สานิตประตูนะอัมภัยหอมกระโทกนะจ๊ะเจริญพรทุกๆคนนะจ๊ะที่เข้ามา มณียมจันทร์นะจ๊ะนอนไม่หลับค่ะอาจารย์เป็นอะไรคะนอนไม่หลับนะจ๊ะนอนไม่หลับก็ดีแล้วไม่ต้องนอนนะจ๊ะแจ่มใสสดชื่นนะจ๊ะใครที่มีปัญหาสุขภาพนะคะติดต่อสอบถามฝากข้อความไว้เดี๋ยวจะให้ก็นะจ๊ะสาธุดาสาธุค่ะเจริญพรจ้ะใครจำจดไม่ทันโชคดีขวัญสงใครจดไม่ทันมั่งบอก ที่จดไม่ทันบอกจะได้ทวน คือยอดยาเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพด้านตายกเว้นตาบอดถ้ากิน นะโยมทำกินอย่างเนี้ยหมดแล้วก็หามาต้มใหม่แต่ดอกดาวเรืองต้องเอาดอกดาวเรืองที่ปลูกตามบ้าน ไม่เอาดอกดาวเรืองตลาดเพราะมันมียาฉีดใบตำลึงก็อยู่ริมรั้วของเรานะจ๊ะ ภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านจ้าใบตำลึงสอนทางกำมือขอบคุณมากนะจ๊ะโยม ที่เขียนให้พิมพ์ให้นะจ๊ะชื่ออะไรไม่รู้
อีฟ
E E V E อ่านไม่ออกนะจ๊ะ
อีฟ
ก็คือชีวิตเราโยมสำคัญ สำคัญตรงไหนอ่ะถ้าร่างกายเราเป็นป่วยไม่สบายมันก็เป็นทุกข์ใจก็เป็นทุกข์เพราะฉะนั้นถ้าเรา หันกลับมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพในท่ามกลางวิกฤตโควิดนี้ก็ดูแลสุขภาพไปดีนะบางคนก็มีปัญหาเรื่องสายตาหมอนัดแล้วนัดอีกต้องไปลอกตาบ้างต้องไปยิงเลเซอร์บ้างต้องไปใส่คอนแทคเลนส์บ้างลองใช้กับภูมิมากับใช้ภูมิปัญญาสมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านสามารถที่จะใช้ทุกคนเป็นเจ้าของทุกคนเรียนรู้ได้ไม่จะยากไม่จะลำบากไม่จะเป็นอันตรายถ้าอันตรายก็อย่าไปกินว่าดอกดาวเรืองกับตำลึงถ้าโยมคิดว่าอันตรายโยมอย่าไปกินนะจ๊ะ ถ้าเป็นอันตรายทานได้กับคนที่เป็นเบาหวานขึ้นตาจ้า เป็นโรคปวดหลังมากนานแล้วก็ดอกดาวเรืองไปซื้อไม่ได้เลยหรือก็ไม่ได้ค่ะที่ตลาดก็มียานะจ๊ะฉีดยาไม่ทันนะเพิ่มเข้ามาจ้ะเจริญพรจ้ะ ภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยนะภาษาไทยหน่อยนะจ๊ะ ก็155ท่านเจริญพรนะจ๊ะ ดอกดาวเรืองอ่ะถ้าดอกดาวเรืองตลาดมันมียาฉีดถ้ากินไปแล้วตาเราก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นขอย้ำว่าเอาดอกดาวเรืองที่อยู่ตามบ้าน ใบตำลึงที่อยู่ตามริมรั้วของเราที่ไม่ฉีดยาเพราะว่าตาเรามันเป็นดังแก้วตาดวงใจมันสำคัญกว่าอย่างอื่น ถ้าตาเราไม่ดียายก็เสียใจถ้าตาดียายก็ดีใจเพราะฉะนั้นตามันเป็นแก้วตาดวงใจเราจะทำงานทำงานขับรถ ทำงานหน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์นะจ๊ะอ่านหนังสือจะพบปะสังสรรค์ก็ต้องมีตามองดูคนนี้พิจารณาเพราะฉะนั้นตาสำคัญที่สุดจะลอกไม่ลอกจะยิงเลเซอร์ไม่ยิงเลเซอร์ก็ทำกินได้ยกเว้นตาบอดห้ามทำกินนะยกเว้นตาบอดที่ประรัตอาจารย์ส่งยาไปให้นะจ๊ะเจริญพรทุกๆคนนะครับทักษิณจิรพันธ์นะจ๊ะ เบสเตียวนะครับมาทันเพิ่งเข้ามาครับไม่ทันครับเพิ่งเข้ามาจ้ะวิเชียรศรีสวัสดิ์เจริญพรพัชราพริ้งปานผงเจริญพรทุกคนนะจ๊ะ อะไรนี่ AMPAI อ่านไม่ออก อ่านว่าไงนี่
อัมผีอัมอะไรนะ
อัมพรา
อัมพารา
อัมพรัตไม่รู้นะอ่านไม่ถูกนะจ๊ะพัฒนันพุ่มพวงเจริญพรนะจ๊ะกินข้าวหรือยังนะจ๊ะทุกคนนะจ๊ะ163ท่านนะจ๊ะ ก็ให้เกียรติรับชมรับฟังนะจ๊ะ ใครจดไม่ทันเพิ่งเข้ามาทวนใหม่นะจ๊ะ ใบตำลึงสดจะไม่ดีใบตำลึงสด1กำมือล้างให้สะอาด1กำมือ2ดอกดาวเรืองที่ปลูกตามบ้านยกเว้นดอกดาวเรืองตลาดไม่เอาดึงขั้วออกจากกลีบให้เรียบร้อยฝอยๆอย่างนี้นะจ๊ะ1กำมือนำไปใส่หม้อสแตนเลสหรือหม้อเขียวก็ได้เติมน้ำ2 ลิตรต้มประมาณครึ่งชั่วโมง กรองน้ำไว้รับประทานสามารถที่จะรับประทานตอนเช้า1แก้วกาแฟตอนเย็น1แก้วกาแฟสรรพคุณดูแลดวงตา ดูแลปัญหาเกี่ยวกับดวงตาทุกชนิดยกเว้นตาบอด คนที่ตาบอดห้ามทำกิน นะ ลอกตาแล้วก็ทำกินได้นะเป็นตาต้อเนื้อต้อกระจกต้อลมต้อหินต้อเนื้อต้อวายโยเนื้อไม้สารพัดเรื่องมีปัญหาเรื่องตายกเว้นคนตาบอด ห้ามทำกินนะจ๊ะเจริญพรทุกทนนะครับภาษาอังกฤษเพื่อนเป็นตาต้ออยู่กับอาจารย์ทำกินเลยพัฒนานพรชัยไทยน้อยธาราพงศ์อ่านไม่ออกนะจ๊ะภาษาไทยอ่านออกภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกเจริญพรทุกคนเนี่ย ทั้งไทยทั้งอังกฤษนะจ๊ะ ทั้งไทยทั้งอังกฤษก็เจริญพรทุกคนนะใครจดไม่ทันมั่ง กินเช้ากินเย็นอุ่นทุกวัน อุ่นถ้าหมดแล้วก็หามาใหม่นะจ๊ะดอกดาวเรืองแห้งก็ได้ถ้ามันมีเยอะก็เก็บตากแดดได้แห้ง แล้วก็มาทำกินลองดูโยม ว่ามัน ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง นะมันไม่เป็นอันตรายหรอกดอกดาวเรืองเนี่ยแกงจืดก็ได้ชุบแป้งทอดก็ได้ตำลึงก็กินอยู่ทุกวันเนี่ย ไม่ต้องกลัวยกเว้นไม่มีนะจ๊ะ ดอกดาวเรืองหนึ่งกำมือ จ้าใส่น้ำเพราะฉะนั้นกุศลจุบนาตาเป็นต้อยก็เจริญพรค่ะทานได้ไหมทานได้ค่ะอ้วนถาวรพรเจริญพรวาสนาการแก้วใครที่มีปัญหาเรื่องตาทำกินได้ยกเว้นตาบอด ใครที่มีปัญหาเรื่องตายกเว้นตาบอด ถ้าตาบอดไม่ต้องทำกิน แต่ถ้ามีปัญหาเรื่องตาทุกชนิดให้ทำลองกินดู2 หม้อ3 หม้อ4 หม้อก็ลองทำกินทุกเดือน2 เดือนนั้นจะโยมลองทำดูแล้วมันจะให้ผลเป็น สิ่งที่น่าอัศจรรย์มากเลยก็คือรู้สึกว่าตามันจะสว่างจะดีขึ้นจากตื่นเช้าขึ้นมาเป็นฝ้าขาวก็จะดีขึ้นตื่นเช้าขึ้นมามีเม็ดเหมือนเม็ดทรายอยู่ในตามันก็จะดีขึ้นนะแต่ไม่ใช่ว่ากินวันเดียวแล้วดีขึ้นไม่ใช่นะกินสักเดือนหนึ่งโยมนะไม่ใช่ต้องซื้อหานี่ตำลึงไม่ต้องซื้อดอกดาวเรืองก็ไม่ต้องซื้อ ถ้าไม่ชอบใจภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านหรือไม่ชอบใจสมุนไพรไทยก็ไม่ต้องทำกินเอาเฉพาะคนที่ชอบใจเรื่องยาไทย คนที่ชอบใจเรื่องยาฝรั่งก็ปล่อยเขาไปนะจ้าโยมเพราะนั้นถือว่าโยมจดแล้วจำแล้วเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะ สำคัญที่สุด กาเจริญพรจ้าวิจัยปราณีใจแก้วเจริญพรจ้า วิจัยละมุดสบายดีนะจ้า ทิติมาจินดาหอมเจริญพรจ้าทุกๆคนนะจ้าที่เข้ามารับชมรับฟัง163ท่านนะจ้าใครจดไม่ทัน นะก็เกือบ สองทุ่ม 45แล้วแหละ ก็มาช้าแต่ว่ามีภารกิจนะจ๊ะมาช้าแต่ดีกว่ายังไม่มานะจ๊ะมานำมาซึ่งสาระดีๆในการดูแลสุขภาพเพราะว่าดวงตาเป็นแก้วตาดวงใจในค่ำคืนนี้ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ให้เกียรติรับชมรับฟังทับทิมเจริญพรจ้าจัญญาว่องไวท่านอาจารย์คะดิฉันปวดหลังและปวดเข่าค่ะนี่ นั่งสักราชนาทีเราขึ้นเดินไม่ได้แล้วค่ะจำไม่ปวดหลังปวดเข่าค่ะ จินจนาวยวัฒน์ จัญญาว่องไวก็จดไว้ขิงข่าตะไคร้อย่างละหนึ่งกำมือ ขิงข่าตะไคร้ขิงข่าตะไคร้อย่างละหนึ่งกำมือสดๆต้มน้ำ3 ลิตรต้มครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นก็ กินเช้าแก้วกาแฟเย็นแก้วกาแฟนะจ๊ะขิงข่าตะไคร้ ก็ขอขอบใจโยมทุกคนนะคะเจริญพร ให้มีความสุขมีความเจริญที่เข้ามารับชมรับฟังในค่ำคืนนี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ในเวลาเดียวกัน นะจ๊ะ1 ทุ่มเป็นต้นไปนะจ๊ะในเกร็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรหมอพื้นบ้านนะจ๊ะใครที่มีปัญหาจดไม่ทันบ้าง50นางเขียวเจริญพรจ้าอุทัยสุขเจริญวันใหม่วันใหม่เจริญพรนะจ๊ะทุกๆคน ที่ให้เกียรติรับชมรับฟังนะจ๊ะจดแล้วนะคะโอเคค่ะเจริญพรทุกๆคนนะคะใครสอนวงขันใครที่จดไม่ทันก็จดใหม่ก็ได้ ใครที่จดไม่ทันจดใหม่ก็คือแค่มีสองอย่าง มีแค่สองอย่างก็คือหนึ่ง ใบตำลึง นะใบตำลึงสดหนึ่งกำมือ บวกกับดอกดาวเรืองสดหนึ่งกำมือแค่นี้เองง่ายๆใครจำไม่ได้ นะ วาสนาค่ะเพิ่งมาค่ะ50ยังแจ๋ว50ยังดีเลยนะก็ขอให้100ก็ยังแจ๋วนะจ๊ะ ชัยนาทสาธุเจริญพรจ้าเจริญพรทุกๆคนนะจ๊ะ178ท่านนะคะก็ครับ ขอประกาศประชาสัมพันธ์นะคะขออนุโมทนากับญาติโยมที่ร่วมกัน ปูพื้นกระเบื้องหินแกรนิต510 ตารางเมตรที่วัดนะคะที่โรงพยาบาลสมุนไพรที่วัดก็ขออนุโมทนาใครที่ยังไม่ได้รับ ยังไม่ได้ทราบข่าวก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะพื้นกระเบื้องแกรนิต510 ตารางเมตรตารางเมตรละ ตามกำลังศรัทธาก็คือจะรับของที่ระลึกนะจ๊ะไปดูหน้าเพจกันได้นะจ๊ะก็คืนนี้ก็ขอเจริญพรนะจ๊ะไม่ทันลุงกุ๊กมาเพิ่งมานะคะพอลุงพรเพิ่งมา ไม่ทันนะคะ พอลุงพรที่ช่วยไม่ทันค่ะฟังใหม่ ขอบคุณนะจ๊ะจัญญาว่องไวนะจ๊ะก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในค่ำคืนพรุ่งนี้นะจ๊ะพรุ่งนี้ก็จะตี 5เช้ามืดก็จะต้องสวดวาระ ของยาลมเพลลมพัดไข้ผีไข้ใส ยาแก้ไข้คุณใส ลมคุณผีคุณคนลมเพลลมพัดยาเมื่อก่อนเป็นการเรียนรู้ ที่อาตมาออกมาทำไลฟ์สดเนี่ย เพื่อต้องการให้โยม ได้สานต่อภูมิปัญญาเป็นการเรียนรู้การดูแลสุขภาพอย่างถูกต้อง ถ้ากายดีใจดีก็สามารถทำประโยชน์และทำคุณงามความดีได้อย่าลืมไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาให้ทานรักษาศีลดูแลสุขภาพให้ ทุกคนมีความสุขมีความเจริญและผ่านพ้นวิกฤตภัยในโควิด -19 ในครั้งนี้และก็ขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเรียนเขี่ยตาต้อวันที่ก็ขอเลื่อนนะจ๊ะเป็นวันที่25 กุมภาพันธ์นะจ๊ะใครที่สมัครเรียนตาต้อด้วยน้ำคัดค้าไว้ก็รับทราบนะครับว่าเลื่อนไปวันที่25 กุมภาพันธ์รายงานตัวนะจ๊ะก็ขอเจริญพรในค่ำคืนนี้ทุกคนนะคะเจริญพรจ้ะ